ยู จี Phone บริการคาโฟนราคาถูกเพียงวันละ แปด บาทเท่านั้น สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android หรือจะเข้าใช้งานผ่าน Website ยู จี โฟน ดอท คอม ได้เช่นกันนะครับผม โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิป รับส่วนลดฟรีไปเลยครับผม สามสิบห้า บาท บอทเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่ ยู จี Phone ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลย สวัสดีชาว Cabal Infinity Combo ทุกคนครับผม วันนี้นะครับอยู่กับเจาะลึกการทำของใส่ Warrior นะครับ อันนี้น่าจะเป็นอาชีพสุดท้ายแล้วนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าแอดลืมอาชีพไหนเนี่ยพิมพ์ลงมาใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวทำให้ต่อนะครับ เดี๋ยวเก็บตกให้นะ ประมาณนี้ ทีนี้นะครับเรามาคุยกันที่เรื่อง Warrior ครับ Warrior เนี่ยเป็นอาชีพเดียวที่ถืออาวุธอันเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ rate นะครับ พูดตรงนี้เลยคุณจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น เพราะทั้งสองอย่างเนี่ยมันจะส่งผลต่อท้ายเกมต่างกันแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้เรามาคุยกันนะครับผม Warrior เนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่ติด force เพราะฉะนั้นบอกคร่าวๆ มันจะเป็นตัวละครที่มีค่า rate ติดตัวแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ แสดงว่าคุณจะต้องทำ cri rate ที่อาวุธและหัวและก็แหวนสองข้างรวมมอเตอร์ไซค์ต้องเสร็จไม่อย่างนั้นลามไปชิ้นอื่นแน่นอนนะครับ เพราะนั้นเราจะมาคุยกันที่แหวนก่อนนะครับผม แหวนเนี่ยเราจะถืออย่างแรกเลยนะครับ เราจะถือเป็นตัวของคินเลียนอ่าคินเลียนนะครับ เราจะถือเป็นตัวของคินเลียน Ring ได้ rate สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะถือตัวของ Ring of Luck นะครับผม อ่า Ring of Luck ครับ บวกสองนะครับ ได้ Critical Rate up สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองอย่างนี้รวมกันได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อธิบายเรื่องแหวนนิดหนึ่งนะครับ แหวนเนี่ย ถ้าก่อนที่คุณเลเวลจะ สองร้อย เนี่ย มันจะใส่ได้แค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ค่า cri rate นะครับ ต่อให้คุณใส่เกินไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะทำงานแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่เกิน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรง cri rate นะครับ มันจะมีอยู่ สอง สถานะนะครับ นั่นก็คือ cri rate ข้างหน้าแล้วก็ cri rate ข้างหลังนะครับ cri rate ข้างหน้าเนี่ยเราเรียกตรงๆว่า critical rate นะครับ ส่วน cri rate ข้างหลังเนี่ยเราเรียกง่ายๆว่า max critical rate นะครับ ทั้ง cri rate และก็ max cri rate เนี่ยอธิบายโดยรวบรัดเลยคือต้องไปพร้อมกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าข้างหน้าของคุณเนี่ยคือค่า cri rate เนี่ยมีอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าข้างหลังเนี่ยมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำงานแค่ ห้าสิบ นะ หกสิบ มันจะไม่นับนะครับ คุณจะต้องดันข้างหลังให้ได้ด้วย เพราะนั้นถ้าดัน rate แล้วต้องดันข้างหลังได้ด้วยนะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับผม อ่ะ ทีนี้ เรารู้แหวนไปแล้วสองวง ทีนี้เนี่ย rate ติดตัวของเราเนี่ยจะมี สามสิบหก นะครับ มาจากแหวน สามสิบเอ็ด ติดตัวอยู่ ห้า เปอร์นะครับ กลายเป็น สามสิบหก แล้ว ทีนี้เนี่ย ต่อไปอะครับ มันคือแยกชัดเจนเลย หนึ่งก็คือคุณเอา rate ไปไว้ที่ดาบ อันนี้ถูกสุด เพราะว่าการที่คุณเอา rate ไปไว้ที่ดาบเนี่ย มันสามารถหาอาวุธ rate สิบหก ได้นะครับผม Warrior เนี่ยเป็นตัวพิเศษที่สามารถถืออาวุธ มือเดียว อ่า ที่สามารถถืออาวุธอันเดียวทำทีเดียวจบ แต่ข้อเสียก็คือ อันนี้แอดให้ดูนะ ถ้าเกิดว่าคุณถือ ดาบ rate อย่างที่แอดบอกนะครับ หาก่อน ไม่ใช่ เอ่อ อ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณถือดาบ rate สิบหก อย่างที่แอดบอก คุณสามารถถือหัว rate แปดได้ สิบหกบวกแปดจะกลายเป็น ยี่สิบสี่ เท่ากับว่าต้นเกมของเราจะจบเลย อ่ะ จะจบทันที จะกลายเป็น cri rate หกสิบ อัตโนมัติ อ่ะ จะกลายเป็น cri rate หกสิบ อัตโนมัติ ข้อเสียก็คือสายนี้จะเบาครับ เพราะว่า ไม่ว่าคุณจะเอาค่า cri rate เนี่ยไปไว้ใน craft อ่ะ หรือก็คือนามสกุลอ่ะ หรือคุณจะเอาค่า cri rate เนี่ยไปไว้ใน off นั่นก็คือการ off cri rate ในรูแล้วก็เจาะไปมันจะกลายเป็น rate สิบหก เหมือนกัน นะครับ ซึ่งหลักการที่ดีที่สุดแล้วคือการเอาไว้ในรูนะ อันนี้บอกก่อน การเอาไว้ในรูดีที่สุดครับ เพราะว่าเราจะได้ใส่เป็น craft critical damage ได้นะครับผม พอใส่เป็น craft critical damage ได้มันจะได้ boost ได้นะครับ มันจะได้เสีย damage ได้ไม่เยอะนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่เป็นอย่างเงี้ย ตรงนี้จะต้องเป็น amp อืม ตรงนี้จะต้องเป็น amp จะได้ไม่เสีย damage เยอะนะครับ แล้วก็จะเป็น critical damage สองรูนะ อันนี้คือท้ายเกม อันนี้ พูดไว้หน่อยแล้วกัน นะครับ ข้อเสียก็คือ damage ตก นะครับ แต่ข้อดีก็คือมันถูก นะครับ เพราะว่าเราสามารถหา craft เป็น critical rate ได้เลยนะครับ แล้วต้นเกมอ่ะคุณถือดาบ rate สิบหก บวกกับหัวนะครับ rate แปด นี่คือจบแล้วนะ ทุกคน เอ่อ แป๊บนึงนะ อ่ะ หัว rate แปดอย่างเงี้ย อ่ะ อันเนี้ยตีว่ามันยังไม่ off แล้วกันนะ ทุกคนนะ ตีว่ามันยังไม่ off แล้วกัน หัว rate แปดอย่างเงี้ย คือจบแล้วนะครับ rate rate แปด rate สิบก็ได้แล้วแต่นะผม จบแล้ว แล้วท้ายเกมเนี่ยที่เราจะเล่น cri rate เจ็ดสิบเนี่ย ทุกคนเราจะเล่น สิบหก สิบหก ถูกไหม เพราะนั้นเนี่ยหัวครับเราจะ off อย่างนี้ เห็นไหม ตรงเนี้ยถ้า off ในรูเนี่ยมันจะได้ห้า ถ้าคุณเจาะไปเนี่ยมันจะได้แปด อ่ะปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่จำเป็นต้อง boost ครับของวอนะ มันไม่จำเป็นต้อง boost ครับ มันจะกลายเป็น สิบหก เปอร์ แล้วบวกกับว่าเราอะถือดาบ cri rate สิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว มันจะกลายเป็น สามสิบสอง พอดีนะครับ แล้วท้ายเกมอ่ะครับแอดอธิบายท้ายเกมเลยแล้วกันนะครับผม ท้ายเกมเนี่ยถ้าคุณถึงเลเวลสองร้อยเนี่ย ตัวของ Critical Rate จากแหวนเนี่ยมันจะได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยเราใส่ได้ สามสิบเอ็ด ถูกไหม ถ้าเกิดว่าเราจะทำให้มันกลายเป็น สามสิบสาม เปอร์ หรือว่าจะทำให้มันกลายเป็น สามสิบสอง เปอร์ ตอนนี้เราจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า Ring of Luck บวกสาม อืม Ring of Luck บวกสาม มันจะได้ crit rate สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะกลายเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ พอดีบวกกับที่เรามีอยู่และบวกกับที่เราติดตัวนะครับ สามสิบสองบวกห้า สามสิบเจ็ด มันจะกลายเป็น เจ็ดสิบ พอดีนะครับ นี่คือวิธีการทำของที่ถูกที่สุดสำหรับตัวของ Warrior แล้วนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งตัวของ Warrior เนี่ย ถ้าเล่นนะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราจะดัน max rate ไปประมาณ แปดสิบ นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย ใคร trigger ว่าดัน max rate แปดสิบ แน่ๆเนี่ยนะครับ คุณจำเป็น จะต้อง ถือมอเตอร์ไซค์ rate ด้วย อืม คุณจะไปจะต้องถือมอเตอร์ไซค์ crit rate ด้วย อันเนี้ย มันจะสามารถไป เจ็ดสิบ ได้ เพราะว่าเราขาด ห้า หน่วยใช่ไหม เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมันได้ ห้า หน่วยเนาะ เราขาด ห้า หน่วยเรากดยาวได้ครับ เพราะว่าท้ายเกมยังไงเราได้ใช้ยาอยู่แล้ว เหตุผลที่วอทำอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันต้องการ crit นั่นเองทุกคน ไม่งั้นมันตีมิด อ่า ประมาณนี้ นะครับ แล้วทีนี้นะครับ อีกสูตรหนึ่งอันนี้จะเป็นสูตรคนรวยนะครับ แน่นอนครับ สูตรคนรวยเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราทำแหวนเสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำที่หัวอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ปกติแล้วคนที่เขามีตังค์อะครับ เขาจะทำเริ่มต้นที่ซิกกันนะครับ หรือว่าจะทำที่มิดทิวอย่างที่แอดให้ดูตอนแรกก็ได้นะครับ อืม มันจะเป็นหัวอย่างนี้ ทุกคน มันจะเป็นหัวอย่างนี้ แต่ว่ามันจะ off rate สองรูและเจาะไป แล้วก็รูสุดท้ายเนี่ยจะเป็น critical damage เสมอ นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันจะกลายเป็นหัว rate ยี่สิบสี่ ถ้า boost เสร็จจะกลายเป็นหัว rate ยี่สิบหก นะครับ มันจะกลายเป็นอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเราอิงตามสูตรคำนวณเก่าเราเนี่ย ต่อให้บวกแหวนบวกอะไรแล้วก็ตามเนี่ย มันจะได้ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าคุณทำที่หัวอย่างเดียวนะครับ มันจะได้ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยมันจะขาดอยู่ ห้า หน่วยเพื่อที่จะขึ้นเป็น เจ็ดสิบ เราแน่นอนครับ เราใส่เหมือนเดิมก็คือเราจะใส่ที่มอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมอเตอร์ไซค์อะครับ ถ้าเกิดว่า Warrior จะทำ นะครับ จะ off เป็น crit rate หนึ่งรูเสมอ อันนี้คือสิ่งที่วอจะเล่น นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณถือหัว rate เยอะๆนะ สม- สมมุติว่าคุณถือหัว rate อ่า สมมติว่าคุณถือหัว rate ยี่สิบหก นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะดันอีก ห้า หน่วยเนี่ย ตัวของ Warrior ที่เป็นคนงบเยอะอะครับ เขาจะ ทำถ้าเป็น patch นี้นะ แอดมองว่าเราจะทำที่ rune ก่อน ตอนนี้คือแอดไม่ชัวร์ นะครับว่า rune เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ อืม อ่ะ rune crit rate เนี่ย ทั้งสองอันเนี้ย พี วี อี เนี่ยใช้กับ monster พี วี พี ใช้กับคน แอดไม่ชัวร์ว่า rune จะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยคนงบเยอะอะครับ เขาจะใช้อยู่สองอย่าง นั่นก็คือตัวของยา จี เอ็ม ยา จี เอ็ม เนี่ยจะให้ ห้า เปอร์ อีกยาหนึ่งที่เขาจะกดกันคือ Critical Strike นะครับผม อันนี้จะให้อีก ห้า เปอร์ รวมกันเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ พอดี อันนี้สามารถทดแทนได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องไปทำของเพิ่มนะครับ หรือถ้าคุณจะดันที่อื่นนะครับ สมมุติว่า คุณจะดันที่อื่นเนี่ย อันเนี้ยแอดแอดแอดไม่ชัวร์ว่า rune มันได้เท่าไหร่ไง มันต้อง trigger ที่ rune ด้วย สมมุติว่า rune ได้ สองเปอร์เซ็นต์ คุณก็ต้องหาสาม อืม ซึ่งเราสามารถหาได้จากสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับสำหรับตัวของสัตว์เลี้ยง rate สาม หรือว่าจะหา rate อีกหนึ่งไป off ที่ costume อีก อะไรพวกนี้ก็ได้เพื่อจะเพื่อที่จะทำให้ พี ดับเบิลยู อ่ะไม่เสียเจาะเกราะแบบนั้นทำได้ นะครับ แต่ก็คือแน่นอนว่าตัวของ Warrior เนี่ยเวลาทำของอ่ะมันต้องคิดเลยนะครับว่าคุณจะลง rate ที่หัว หรือว่าจะหรือว่าจะลง rate ที่อาวุธ ถ้าลง rate ที่อาวุธปุ๊บหัวจะ rate สิบหกทันที อาวุธจะเป็น rate สิบหกนะครับ ถ้าลง rate ที่หัวเนี่ย ถ้าเล่นแค่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ได้เนี่ย ถ้าคุณเล่นได้นะ มันโอเคนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวของ Warrior มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งที่ทุกคนจะต้องเจอหนึ่งก็คือการตีไม่โดน การตีไม่โดนเกมนี้สำคัญนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตีไม่โดนเท่ากับไม่มี damage นะครับ แอดยกตัวอย่างให้อย่างนี้นะครับ นี่คือ ดาบที่ปกติแล้วทุกคนจะใส่กันคือ Great Sword นะครับผม เรามาดูอย่างนี้ นี่คือค่า stat ของ Great Sword และนี่คือค่า stat ของไดคาตาน่าขั้นเดียวกันบวกแปด คุณสังเกตอะไรไหม Great Sword เนี่ยจะแรงอยู่แค่จะแรงกว่าแค่ยี่สิบแปดหน่วย ทุกขั้นมันเท่ากันนะครับ จะแรงกว่าแค่ยี่สิบแปดหน่วยครับ และ Attack Rate เนี่ยจะห่างกันที่สามร้อยสี่ Warrior ต้องการค่านี้ครับ Attack Rate ตัวของ Warrior เนี่ยเอาตรงๆแล้วเป็นตัวที่อัพ strength เยอะมากนะครับ มันเกินหลักพันด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนะผม ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าตาม mechanic แล้วเนี่ย การถือไดคาตาน่ายังไงก็ดีกว่าตัวของ Great Sword เพราะมันเสีย damage ไปไม่เยอะครับ ตัวของ Warrior เนี่ยลง strength ก็จริงอ่าตัวของ Warrior เนี่ยลง strength เยอะครับ strength เนี่ยมันให้ค่า Attack เยอะ เกมนี้เวลาที่มันจะคำนวณ damage อ่ะมันจะเอา Attack ไปคูณ amp ก่อนนะผมทุกคนถ้า Attack คุณเยอะเนี่ย amp คุณก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่มันเสียไปแค่ยี่สิบแปดหน่วย อ่าอันนี้บอกก่อนนะมันเสียไปแค่ยี่สิบแปดหน่วยมันไม่ได้เสียหลักแบบหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยการที่คุณใส่ไดคาตาน่าเนี่ยอาจจะดูดีกว่า แต่นี่แอดขอบอกก่อนว่าแอดไม่ได้ทดสอบ พอไม่ได้ทดสอบเนี่ยไม่ชัวร์นะว่ามันจะดีกว่าหรือเปล่า แต่อาชีพอื่นที่เล่นมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็น Blader เป็นตัวอะไรก็ตามที่สามารถโยกอาวุธได้เลยทันทีอ่ะ ดีกว่าหมดเลย นะครับ สุดท้ายแล้วจบดันไวกว่านะ การถือพวกคาตานะอะไรพวกนี้นะครับในท้ายเกมนะ ประมาณนี้นะกัน อันนี้ฝากไว้ก่อนนะสำหรับเรื่องอาวุธอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่น crit rate เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ให้ได้จริงๆ โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปดันเป็น แปดสิบ เนี่ย เรา trigger ว่าถือคาตานะ ถือไดคาตานะไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มันจะได้ตีโดนไว้ก่อนนะครับผมประมาณนี้ แล้วทีนี้ ที่เหลือเนี่ยแอดจะนับว่าเป็นของใส่ทั่วไปนะครับอ่าเดี๋ยวขอแวะที่มอเตอร์ไซค์นิดนึงนะครับ มอเตอร์ไซค์เนี่ย อ่ามันจะ off เหมือนคนอื่นนั่นแหละ มันก็จะ off เป็น max rate แล้วก็จะเป็น cri rate นะครับ หรือว่าจะเป็น cri damage ก็ก็แล้วแต่คุณจะคำนวณนะ เพราะว่าคุณจะต้องไปเลือกเอาเองนะครับ อ่ะ ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า off พวก max rate อะไรไม่ไหว จะเป็น off amp off cri da เอา damage ไปเลยก็ได้นะครับ แต่อันนั้นคือมันลำบากหน่อยนะ เวลาคุณจะดัน max rate นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปนะครับผม ต่อไปเนี่ยจะเป็นของใส่ปกติแล้วนะครับ ของใส่ปกติเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ตัวของชุดก่อนแล้วกันนะครับ ชุดกับรองเท้าเนี่ยเหมือนกันอย่างหนึ่ง นั่นก็คือมันสามารถเล่นของรูเดียวได้ เพราะ Warrior เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเล่นของสองรูนะครับ มันก็ทำได้แค่การ off ป้องกันหรือ off เลือด อืม มันทำได้แค่การ off ป้องกันหรือ off เลือด ซึ่งทั้งสองอย่างส่งผลต่อวอไม่เยอะหนึ่งครับ Warrior ครับเป็นตัวที่เลือดเยอะที่สุดในเกม สองครับ หน้าแดงวอครับ ลดพลังป้องกันเยอะที่สุดในเกมเหมือนกัน ถ้าคุณนับเต็มนะ มันลดพลังป้องกันเยอะมากนะครับ ลดพลังป้องกันเยอะที่สุดในเกมเหมือนกัน เพราะนั้นต่อให้คุณเพิ่ม def ไปครับ กดหน้าแดงหายหมดเลย นึกออกไหม กดหน้าแดงก็หายครับ off เลือดไปก็ปกติตัวเองก็เลือดเยอะอยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่ครับ เพราะว่าต่อให้สเกลตัวเองเลือดเยอะมากเท่าไหร่ครับ buff แมวมันก็ไม่ได้ฮิวตามเลือดอ่ะ มันมัน heal fix อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณงบน้อยจริงๆคุณใส่รูเดียวไปเลยก็ได้ ไม่จำเป็นต้อง off ก็ได้นะครับสำหรับชุดและรองเท้านะครับ Warrior เนี่ยถึงจะเป็นตัวที่ถือเกราะหนักก็จริง แต่ด้วยความที่ buff damage ของมันเนี่ย มันจะเป็นจะต้องใช้ค่า stat ที่สูงนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำของระดับสูงได้ มันจะช่วยทำให้คุณยืนได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างต่ำแล้วนะครับ ตัวของวอเนี่ยนะควรจะถือที่ซิกนะครับผม แต่ให้แนะนำจริงๆอ่ะเล่นมิทิวเถอะ บางเกินนะครับ บางจริงๆนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราจะเล่นเป็น craft amp ทั้งคู่นะครับผม อ่า เราจะเล่นเป็น craft amp อย่างนี้ไม่จำเป็นต้องเป็น amp สิบนะ เป็น amp เจ็ดก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าคุณถือ mithril amp สองรูแล้วเนี่ย อ่า ถ้าเกิดว่าคุณถือ mithril craft amp สองรูแล้วเนี่ย อันนี้คุณดัน Extreme ไปเลยนะ คุณดัน Extreme เท่าที่สูงที่สุดเท่าเท่าที่ทำได้ไปเลยนะ จะเป็น เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก ดันไปเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ป้องกัน เพราะวอใช้สุดทุกอย่างนะ อันนี้บอกก่อนนะ Warrior ใช้สุดทุกอย่างนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นจะต้องลงงบนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยรองเท้าเนี่ยมันเหมือนกันกับชุด ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถเล่นของสองรูได้นะครับ ก็เล่นของรูเดียวไปเลย ไม่ต้อง off ก็ได้ หรือของสองรูก็ไม่จำเป็นต้อง off ก็ได้ครับ เพราะ off เลือดกับ off ป้องกันส่วนตัวแอดมองว่ามันไม่ต่าง อืมประมาณนั้น แล้วทีนี้เนี่ยสิ่งที่จะทำให้แตกต่างกันจริงๆ คือเล่นรองเท้าสามรู off amp นะครับผม ปกติแล้วเนี่ยเราเอาถูกอะเราทำที่ Shadow เพราะว่าตัวของรองเท้า Shadow อะครับเราสามารถเอา Extreme จากส่วนอื่นมาลากได้ อ่าแล้วในตอนนี้มันตี Extreme ได้ง่ายนะครับผมเพราะนั้นเนี่ยลากรองเท้า Shadow ไปได้อีกนาน Shadow Amp สามรูอะครับปกติจะถูกที่สุด เพราะว่าตัวของ Shadow ไทเทอะครับมันทำ Extreme ไม่ได้ ทุกคนมาทำ Extreme ไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นของที่ถูกที่สุดนะครับแต่ว่าต้นเกมมันก็แพงนั่นแหละเวลามันมีเสร็จมาสักอันหนึ่งสองอันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยู่ที่กิจกรรมด้วยนะ ถ้ากิจกรรมมาของขั้น high เยอะๆอย่างเงี้ยบางทีของขั้น high จะถูกกว่านะครับถ้าเกิดว่าของขั้น high ถูกกว่าเนี่ยใส่ของขั้น high นะอย่างพวกรองเท้าซิกอะไรพวกนี้มันจะถูกกว่าเยอะ อ่ามันจะได้ใช้อีกนานนะครับประมาณนั้น ถ้าเกิดว่าคุณจะทำของจริงๆอ่ะรองเท้ามันควรจะเป็นรองเท้า amp สามรูนะ ถ้าเกิดว่า off ป้องกันกับ off เลือดมันไม่ค่อยต่างนะครับ ไม่จำเป็นต้อง off หลบนะ เพราะ Warrior หลบหลบไม่ได้นะ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปครับ มือครับ มือเนี่ย แน่นอนครับ เราจะเล่นให้สูงที่สุดให้แอดแนะนำนะมันคือ Mithril อยู่ดีครับสำหรับมือ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณไม่ถือ Mithril เนี่ย ตอนเปิดหน้าแดง เดี๋ยวจะหนักอ่ะหนักอลังการเลยแหละนะครับ มือเนี่ยถ้าเป็นไปได้มันจะมันควรจะเป็นมือที่มี max rate หนึ่งรูอย่างนี้นะครับอันนี้คือท้ายเกมเราจะถืออย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกสองรูเนี่ยเราควรจะ off amp นะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณเป็นงบ คุณเป็นคนงบน้อยจริงๆเนี่ยเราสามารถเล่น Attack สามรูได้นะครับ อ่าถ้าเกิดว่าจะเล่น Attack สามรูลงไปเล่นซิกก็ได้นะครับ แต่ตีบวกให้สูงเท่าที่จะทำได้นะ เพราะว่า Warrior มันใช้พวกค่า stat อะไรพวกนี้เยอะ นะครับ แล้วก็ท้ายเกมเนี่ยเราจะเล่นเป็น max หนึ่งรูแล้วก็เป็น off amp สองรูไม่ได้ตลกนะครับ เพราะว่าตัวของ Warrior ด้วยความที่มัน strength มันสูงมากๆครับ Attack มันจะสูงอยู่แล้วมันจะขาด amp ทุกคน มันจะขาด amp เลย อันนี้พูดตรงๆนะมันขาด amp เลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวที่ดึง damage ของมันออกมาสูงได้จริงๆคือ amp กับ max rate นะ แค่นั้นเลยนะครับ อืม ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ เราค้างอยู่แหวนอีกสองวงใช่ไหมแหวนอีกสองวงเนี่ยแน่นอนครับ วงหนึ่งเนี่ยยังไงก็ ฝั่ง Tyrant นะครับ Tyrant Awake Tyrant Doctor Marcel วงไหนก็ได้ เพราะว่าแหวนพวกนี้คือแหวนประเภทเดียวกันนะครับ ถ้าคุณถือ Tyrant เนี่ยแล้วคุณจะมาใส่ Awake Tyrant เนี่ย Tyrant จะใส่ไม่ได้แล้วนะ อันนี้จะบอกก่อนนะผมเพราะนั้นเนี่ยสามวงนี้อันไหนก็ได้ใส่ให้สูงที่สุดเท่าที่มีท่า Doctor Marcel มาแล้ว คุณก็ใส่ด็อกเตอร์ซะ ถ้าซื้อไหวนะ ประมาณนั้น ต่อไป นะครับ Warrior นะครับผมหลักที่เราต้องการจริงๆคือ pen นะครับ อืม pen แต่ถ้าสร้อยงูมาแล้วนะครับ อย่าง Ophidia Amulet ใส่สร้อยงูสีทองนะครับ อะไรก็ตามครับที่มันบวก max rate สี่เนี่ยที่มันบวก max ค่า max critical rate สี่คุณควรจะใส่อันนั้นแหละ นะครับผม คุณควรจะใส่อันนั้นแหละ เพราะคุณต้องการ cri ครับ ถ้าไม่ cri เบา ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะเพราะนั้นเนี่ยอันไหนก็ตามครับที่เป็น max rate สี่หรือได้ max rate คุณควรจะใส่อันนั้น ประมาณนี้ เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่แค่ อ่า Amulet of Pain นะครับ อันนี้บอกเลย อ่าตัวของสร้อยงูนะครับที่จะมาในอนาคตแล้วก็ดีที่สุดด้วย แล้วก็ตัว Amulet of Resist ใส่อันไหนก็ได้ครับ เลือกเอา อ่ะต่อไปครับ วอครับ ใส่อยู่สองอย่างสำหรับต่างหูหนึ่งคือหูแวม หูแวมเนี่ยอย่างน้อยใส่บวกเจ็ดอย่าต่ำกว่านี้ เดี๋ยวตอนเปิดแดงดูเลือดไม่ทันนะครับ ถ้าต่ำสุดๆแล้วอ่ะบวกสี่นี่นี่คือต่ำสุดๆแล้วนะ อันนี้อย่าไปสนใจราคานะ เพราะว่าเอสตั้งระดับสูงเอาไว้อยู่นะ จะได้กองของง่ายนะครับ เพราะนั้นเนี่ยบวกสี่จนถึงบวกเก้าเนี่ยคุณใช้ได้หมดเลย ถ้าให้ดีที่สุดก็คือบวกเก้าได้แหละทุกคนประมาณนั้น อีกอันหนึ่งครับ ถ้าคุณลง war คุณควรจะใส่ defensive earring ทุกกรณี เพราะว่า warrior ใช้ค่าหลบไม่ได้นะครับ warrior มันหลบไม่ได้อยู่แล้วนะ หลบหลบมันน้อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งใส่เกราะหนักด้วย เกราะเกราะหนักไม่ได้ทำให้หลบเยอะนะครับ มันมีตัวยกเว้นอยู่ตัวเดียวคือชิลเพราะว่าชิลมันทำหลบได้นะครับ แค่นี้นะผม แต่ชิลเนี่ยก็ไม่ใส่หูหลบอยู่ดีนะ อย่าหาทำนะชิลใช้ def rate ไม่ได้ใช้อีวาโอเคนะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็น warrior นะครับ ไอ้พวกเกราะหนักทั้งหมดอ่ะทั้งสามเมืองอ่ะใส่ defensive earring หมดเลยนะครับ ที่เราจะเริ่มใส่จริงๆเนี่ยคือบวกหกด้วยซ้ำแต่ตอนนี้มันยังไม่เข้านะครับผมทุกคนเพราะนั้นตอนนี้ใส่บวกไหนก็ใส่ไปนะครับ หูเนี้ยจะใส่ลง war อย่างเดียวนะ ไม่ได้ใส่ไปสู้กับมอนนะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะต่อไปครับ Barrett ครับแน่นอนครับ ดันแล้วต้องดันให้สุดครับผมเพราะฉะนั้นให้อันเดียวครับเซน่าเจาะเกราะ ถ้าได้อย่างนี้จบครับ ใช้ยัน end game ใช้ยันเกมปิด ถ้าได้อย่างนี้ไม่จำเป็นต้องอ่า craft สวยขนาดนี้ก็ได้นะ craft โง่ๆก็ได้นะ ขอให้มันเป็นเจาะเกราะมันได้แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยอะไรก็ได้ครับ ขอให้มันเป็นเซียน่านะครับ ขอให้มันเป็นเซียน่ากับพีดิอุสเนี่ยกับกำไลบอลส้มเนี่ย เพราะเราต้องการค่า max rate นะผมทุกคนไปเอา max rate มานะครับ warrior อย่าหาทำใส่ตัวของอ่ากำไล fighter นะ มันได้ amp ก็จริงแหละทุกคน แต่มันไม่ได้ max rate เดี๋ยวไม่จะตีไม่โดนนะ ประมาณนี้นะครับ ไปดัน max rate นะครับ อืม เข็มขัดครับ แน่นอนครับ guardian เราจะไม่ใส่ เพราะถ้าเกิดว่าเราใส่ guardian เนี่ย guardian จะเป็นเข็มขัดที่เอาไว้สู้กับคนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะสู้กับคนจริงๆ โอเค คุณใส่ guardian บวกเจ็ดได้ครับ อันนี้มันไม่แปลกอะไรนะครับ อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะลงด่านปกติ ลงวงลง war ปกติแล้วเราจะถือเป็น fighter นะครับ ขั้นต่ำเราจะถือที่บวกเจ็ดอืมบวกเจ็ดได้อะไร บวกเจ็ดได้ amp ครับ ถ้าเกิดว่าฝั่ง damage เนี่ยเราต้องการ amp กับ critical damage อ่ะเราไอพวก attack อะไรพวกนี้เราเยอะอยู่แล้วนะเพราะนั้นหาไอสองค่าเนี้ยนะครับ ดีที่สุด ต่อไปครับ charm ครับ แน่นอนครับ amber เนี่ยถือสูงเท่าไหร่ได้ยิ่งดี แต่ถ้าให้พื้นฐานนะครับ เริ่มต้นที่บวกเจ็ดอืมนี่คือพื้นฐานนะ เริ่มต้นที่บวกเจ็ดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ไหวจริงลงไปบวกห้าประมาณนี้ talisman กับ carnelian ทั้งสองอย่างนี้ยังไม่เข้านะครับ พูดง่ายๆนะ talisman เนี่ยถ้าใส่บวกเก้าได้นั่นคือดีที่สุดของ war ถ้ามากกว่าบวกเก้าก็ก็จะดีกว่านะ จะเป็นบวกสิบหรือว่าจะเป็น destruction ก็จะดีกว่า แต่ของ Warrior เนี่ย มันจริงๆแล้ว talisman อ่ะมันสตาร์ทที่บวกเจ็ดแหละ อันนี้ขอบอกก่อนนะ มันสตาร์ทที่บวกเจ็ดแต่ถ้าใส่บวกเก้าได้เลยยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามัน final damage นะครับ ต่อให้หน้าแดงมันจะหักพลังป้องกันมากเท่าไหร่อ่ะแต่ final damage จะช่วยคุณได้เยอะ เพราะนั้นเนี่ยเริ่มต้นที่บวกเจ็ดนะครับถ้าให้ดีเลยใส่บวกเก้านะเชียร์จริงๆนะครับ ต่อไปครับ carnelian ครับ carnelian เนี่ยปกติแล้วเราจะใส่พื้นฐานที่บวกเก้านะครับ Warrior สามารถใส่ตรงนั้นได้เหมือนกันนะเพราะว่าเราจะปั๊มยาแรงขึ้นมีส่วนช่วยทำให้คุณยืนดันได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับสำหรับตัวของ carnelian นะ แล้วก็ขนครับขนเนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับ หาขนทองก่อน ขนทองเนี่ยเราจะใส่เริ่มต้นที่บวกห้าแต่ปกติแล้วนะครับ ตัวของขนทองเนี่ยเราจะเริ่มต้นที่บวกสิบถ้าตอนนั้นเนี่ยบวกสิบมันถูกแล้วเนี่ยให้คุณซื้อเริ่มต้นที่บวกสิบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไหวให้ลงมาที่บวกห้าได้ตั้งแต่บวกห้าจนถึงบวกสิบครับจะใส่บวกไหนก็ก็ใส่ ถ้าเกิดว่าไหวมากกว่านั้นอีกก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ขนเงินกับขนดำเนี่ยอันนี้แยกกันชัดเจนนะขนดำอะครับเอาไว้ตีกับ monster อืมจะได้พวก final damage จะได้พวกปัดสี่เจาะเกาะอะไรพวกนี้ด้วย ส่วนขนเงินนะครับจะเอาไว้ตีกับคน เพราะว่าขนเงินนะครับมันจะได้พวกค่า resist อ่ามันจะเป็นกัน amp กัน cri อะทุกคนตีมาตีเราเข้ามาก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าเรามีค่านี้เยอะๆ ประมาณนี้นี่คือหน้าที่ของขนเงิน แต่มันไม่ใช้แต่ใช้กับมอนไม่ได้นะ บอกก่อนนะไอ้พวกค่า resist อะไรพวกนี้ใช้กับมอนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวคุณไม่ถ้าตัวคุณไม่อึดเนี่ยอย่าหาทำถือขนเงินเด็ดขาดนะ ยืนไม่ไหวนะครับวอประมาณนั้น ถ้าไม่ใช่ไปสู้กับคนนะ ถ้าสู้กับคนเนี่ยขนเงินจะดีกว่าขนดำนะครับ อ่ะบุ๊กเนี่ยเดี๋ยวไว้เข้ามาค่อยว่ากันนะครับ ส่วนตัวของผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมอ่ะ Warrior ครับจะพก guardian ไว้ด้วยก็ดีนะครับ เผื่อว่ายืนไม่อยู่ อ่ะมันจะได้มีคุมสลับเอาไว้ยืนได้นะครับ อย่างน้อยก็เพิ่มอึดนิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ค่อยจำเป็น ส่วนตัวที่เล่นมา บางทีสลับคุมกาเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณคาหน้าแดงอยู่มันก็ไม่ช่วยครับ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่คุณไม่ได้คาหน้าแดงครับ ยังไงเราก็จะถือคุม fighter นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถือได้นะครับ ถือ fighter ไปเลย แต่ก็คืออย่าต่ำกว่าขั้นออสเมียมนะครับ อย่าต่ำกว่าขั้นออสเมียมเด็ดขาดเลยนะ ประมาณนี้ อีกคุมหนึ่งที่ถือได้ก็คือคุมที่น่าจะเข้ามาในเพจหน้าแหละคือคุมรอนะครับ คุมรอเนี่ยเดี๋ยวคุมรอไดเฟมจะเข้ามาก่อน นะครับ คุมรอเนี่ย spoil เลยแล้วกันว่ามันเอาไปใช้กับคน ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปสู้กับคนเนี่ยคุมรอได้ใช้ นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปตีกับบอลเนี่ยใส่ fighter เลยอย่าหาใส่คุมรอ นะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอาป้องกันจริงๆใส่ guardian ซะอืมประมาณนั้นนะครับ มอเตอร์ไซค์พูดไปแล้วพวก effector อะไรพวกนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วบวกให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะดูพวก cooldown battle mode นะครับแอดแนะนำว่าให้เน้นที่ bat สาม Warrior เนี่ยหลักในการใช้ Battle Mode อะครับ ถ้าคุณลงดันเนี่ยจะใช้อยู่ bat เดียวเลยคือ bat สาม Axe Destroyer ไอ้ bat สองเนี่ยมันจะเก่งมากครับ ถ้าคุณตีกับคน นึกออกไหม ถ้าคุณตีกับคนเนี่ยมันจะเก่งมากๆนะสำหรับตัวของ bat สอง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายลง war นะครับ ควรจะมีทุก effector แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเน้นสายลงดันนะเอาลด cooldown battle mode สามมา ได้ใช้กว่า ประมาณนี้ เพราะเราไม่ค่อยได้ใช้ bat สอง ใน dungeon อืม ส่วนใหญ่เราหนักที่ bat สามเลย นะครับ อืม น่าจะ ครบจบหมดทุกอย่างแล้วนะสำหรับตัวของ Warrior Warrior จะทำของประมาณนี้ นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าแอดลืมอาชีพไหนไปเนี่ยคุณลองไปเช็คดูให้ดีก่อนนะว่าแอดลืมจริงหรือเปล่านะ อ่าไอพวกเจาะลึก combo อะครับ คอมเมนต์ลงมาได้นะครับ เดี๋ยวทำเพิ่มให้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแอดไม่ลืมอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ค่า max rate แล้วนะครับ คลิปต่อไปเราจะคุยกันที่ค่า max rate เลย คุณจะสังเกตว่าแอดพูดถึง max rate แต่แอดไม่ได้บอกว่า max rate ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมทุกคน เพราะว่าทีเดียวจบนะครับ ไม่จำเป็นต้องแยกรายอาชีพด้วย โอเคครับ ก็วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับผมเป็นแรงใจมากเลยครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกม Cabal Infinity นะครับ ทักตุ่นมากับพอยไปได้เลยนะครับ รับเติมเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะบอทเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ มีมือถือเครื่องเดียวนะ ไม่สะดวก on ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ใช้ ยู จี Phone ของเราได้เลยนะ แต่ว่าออนไลน์แล้วเนี่ย ออฟไลน์ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเกมมันตรวจนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณออนไลน์นานเกินไปเนี่ย น่าจะ สี่สิบแปด ชั่วโมง ถ้าแอดจะไม่ผิด นะครับ มันจะหิ้วนะทุกคน แล้วคุณต้องไปแจ้งปลดแบน นะครับ โอเคครับผม วันนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน